สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับคุณหนูคุณน้องที่หลุดเข้ามาชมคลิปเกมของเรานะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ The War of Genesis นะครับ The War of Genesis ใช่ไหมครับน่าจะเป็นลายเกมเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นลายเกมเพราะว่ามีขอบด้านซ้ายนะฮะผู้ช่วยจัดการเกมเนี่ยเป็นลักษณะของเกมที่ใน บริษัทลายเนี่ยเป็น น่าจะเป็นสปอนเซอร์อยู่เหมือนกับกันดั้มวอลนะลายกันดั้มวอลก็จะมีแบบนี้ นี่ก็จะมีแบบนี้คล้ายๆกันครับโอเคเรายืนยันไปนะฮะ ก็อีกครั้งหนึ่งกับ War of Genesis นะครับเราตรงนี้ไม่มีอะไรนะแตะผ่านไปเลย กดทีนะครับ ก็รับรางวัลมีไหมไม่มีก็เราก็แตะเข้าไปที่เกมนะครับ จากคลิปเกมที่แล้วเนี่ยคลิปที่แล้ว EP 1นะฮะการเปิด ครั้งแรกเลยเปิดตัวครั้งแรก ของช่องเรานะครับของช่องเราไม่ใช่ว่าเกมเพิ่งจะเปิดตัวนะเกมมันเปิดตัวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละ แต่เราเพิ่งจะเอามาเล่นนะครับเราเพิ่งมาเปิดตัวกัน ก็ EP 1มาแล้วแล้ว EP 2เราจะมาต่อกันนะครับมาต่อกัน พอเปิดมาก็เจอให้รับรางวัลก่อนเลย เลื่อนระดับแล้วนะครับเป็นระดับ5เลยรับรางวัล รับรางวัลแล้วเห็นไหมครับตอนนี้เกมเขาจะไกด์เราที่ มุมซ้ายบนนะที่เป็นภารกิจนะครับ ตัวละครเรามีตัวละครตัวเล็กที่เดินอยู่ บนเรือเหาะนะคุยได้ด้วยนะครับมีว้าวมีอะไรด้วยเนี่ย ถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรไหมเนี่ยแล้วขอบจอล่างก็จะมีห้องวิจัยนะฮะ มีติ๊กเข้าไปที่ห้องวิจัยมีโรงเก็บเรือเหาะ มีการผจญภัยอยู่ขอบจอด้านล่างนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเมนู เพิ่มมานะฮะ เนี่ยบริเวณด้านขวานี่นะครับ เนี่ยก็จะเป็นส่วนเมนูเพิ่มมาเราเดี๋ยวว่างๆเราต้องค่อยๆไล่เข้าไปดูว่า อะไรเป็นอะไรนะครับแล้วก็ส่วนมุมบนซ้ายนี่ก็จะเป็นจุดส่วนโซนของภารกิจนะครับ เมนูภารกิจแล้วก็รายละเอียดของ ตัวละครเรานะครับตัวละครเราตามใจฉันเนี่ย ส่วนขอบจอตรงกลางจอด้านบนก็จะเป็นพวก ไอเทมต่างๆนะครับมีเหรียญเท่าไหร่ มีเพชรฟ้าเท่าไหร่มีเพชรไฟเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นนะครับห้องวิจัยโรงเก็บเรือเหาะ การผจญภัยนี่นะครับ นะส่วนข้างล่างนะครับส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นรางวัล นี่นะฮะแล้วก็จะมีตัวละครมายืนแนะนำรายการ อะไรให้เราเนี่ยฮะ เราถ้าแตะเนี่ยมีตัวหนังสือขึ้นถ้าแตะเข้าไปน่าจะมีคำอธิบายอะไรออกมาเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปดูทีละอย่างนั้นมีห้องควบคุมด้วยนะครับอันนี้คือบริเวณเรือเหาะที่เป็นห้องควบคุมแล้วก็เป็นกรุสมบัตินะฮะ เป็นกรุสมบัตินะฮะก็คือคลังสมบัติของเรือเหาะนี้นะครับ ภายในเรือเหาะนี่มีห้องหลายห้องเราจะติ๊กเข้าไปดูได้นะครับแทนเมนูนะฮะ ห้องต่างๆนี่ก็คือแทนเมนูนั่นเอง โอเคครับเราไปต่อที่เกมเขาไกด์มานะครับภารกิจไปดูคทาแห่งความรุ่งโรจน์ไปกันเลย บทที่1ตอนที่3คทาแห่งความรุ่งโรจน์นะครับ ไปกันเลยอันนี้เป็นบทสนทนา ป่าใกล้กับคิวริสอะไรเนี่ย ดูรันคุยกันนะครับตอนนี้เป็นบทสนทนากันอยู่นะครับโลคาโน อันนี้โลคาโน นะครับไอโอลิน โลคาโน คุยกันแล้วขออนุญาตข้ามบทสนทนาไปก่อนนะครับข้ามบทสนทนาไปทีนี้คาถาแห่งความรุ่งโรจน์เนี่ยอ๋อเราได้ตัวละครใหม่มาคือโตคาโน่ใช่ไหม เนี่ยบอกแล้วตัวละครเดี๋ยวเรามีเป็น10นะโตคาโน่ปลดล็อกผู้กล้าโลคาโน่ไม่ใช่โตนะ3ดาวมั้งใช่ไหม ไม่ใช่ นี่คือโลคาโน่อัศวินหอกอหังการนี่ โลคาโน่ paladin แห่งแพนดากอน อ๋อเมืองเดียวกับลาซิสนะครับ เมืองเดียวกับลาซิสดูคาถาแห่งความรุ่งโรจน์ต่อไป ได้รับรางวัลแล้วสบายออกล่าสัตว์ประหลาดเลเวล4กัน แต่ก่อนจะไปรับรางวัลซะก่อน นี่ รับรางวัลเสร็จเรียบร้อยกลับไปที่ ศูนย์ภารกิจ แล้วก็ล่าสัตว์ประหลาดเลเวล4 mini drake อ๋อ mini drake ก็คืออ๋อ dragon นั่นเอง ทีนี้ให้ใช้ตัวละครได้3ตัวละครนะฮะ เราจะเอาตัวละครอะไรไปลุย เราตัวละครเลเวล5ออกไปลุยดีกว่านะครับ เพื่อเอาไปเว้น5หมดเลยอ่ะ เอาเลเวล5ออกไปใช่ไหม เอาลาซิสออก เอาตามใจฉันไปนะครับแล้วก็เอาโลคาโน่ไปโลคาโน่เลเวล1เอาจะได้ไปหาประสบการณ์ พาโลคาโน่ไปหาประสบการณ์นะครับเพื่อให้ขึ้นเลเวลโจมตี ก็ดีฮะสนุกดี นั่นแหละครับเป็นลักษณะ เป็น simulation turnbase simulation ลูกผสมกันระหว่าง2แนว นะ ฮะ การฉากเรียกอะไรฉาก Battle Mode เนี่ย เป็นลักษณะของ Turn Based นะฮะแต่ฉากได้ตัวละครฉาก เก็บตัวละครอะไรพวกนั้นเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของ Simulation นะการเลือกตัวละครการวางแผน นะฮะจะเป็นลักษณะของ Simulation วางแผนจัดการทีมอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเวลา เนี่ยฉาก action เข้าไปเป็นฉาก Battle Mode เนี่ยจะเป็น Turn Based ประสบได้รับชัยชนะมาแล้วรับรางวัลเลย Thank you หลาย ได้รับรางวัลมาอย่างสวยงาม สังหารครั้งแรกของมินิเด็กเลเวล4รับรางวัล ปาดมา ออกล่าสัตว์ประหลาดอีกต่อไปอะไรจากการโจมตีของทหารแห่งจักรวรรดิ ไปล่าก่อนเลย ไปเตรียมไปล่าเสร็จปั๊บต้องไป ผ่านด่านการโจมตีของทหารแห่งจักรวรรดิเข้าไปลุยเลย อันนี้ มี NPC มาช่วย1ตัวละคร นะครับ NPC เป็นเลเวล4ไปแล้วแต่ NPC เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาเป็นพวกเรานี่แหละไม่เป็นไร เมื่อมีตัวละครครบ4แล้วขบวนทัพ จัดขบวนทัพแล้วเราไม่เปลี่ยนละ โลคาโน่ก็เป็นเลเวล3แล้วโอเคเราเอาโลคาโน่ไปฝึกเฮ้ยเอา6ดาวเอาเธอ6ดาวนี้ออก ได้ไหมไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับด่านนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ โอเค เมื่อ ด่านนี้เขาเกมเขาไม่ให้เปลี่ยนเขาจะล็อกตัวละคร เราก็ไม่เปลี่ยนลุยเลย บทที่1ตอนที่4นะฮะ เนื้อเรื่องเหมือนเราอ่านหนังสือการ์ตูนแต่เป็นการ์ตูนที่เคลื่อนไหวได้ไม่ใช่การ์ตูนภาพนิ่งในกระดาษ สุดยอดเลยเกมรุ่นใหม่ๆนี่ไร้กาจจริงๆยอมรับเลยนะฮะสวยงามมาก โอ้ยเมื่อก่อนเกมคอมเกมเครื่องอัตลิเนี่ย เกมรุ่นแรกๆในเครื่องอัตลิเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยตอนนั้นเล่นกันกระหน่ำเลย แต่ปรากฏว่าอ้าวไม่โจมตีล่ะเราตั้ง auto เราตั้งความเร็ว2เท่าเฮ้ย2เท่าอยู่แล้วอ๋อคูณ2นี่คือ2เท่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าแตะอีกทีเป็นคูณ1นี่ช้าลง เอ๊ะหรือว่าแตะ อันนี้คือคูณ2เดี๋ยวลองดูซิ อ๋ออันนี้คือคูณ2นะครับ ถ้าเราแตะเนี่ยเราแตะมันจะกลับเป็นคูณ1นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ2เราจะเห็นเลขคูณ1ขึ้นมารอให้เราแตะ โอ้ถ้างั้นเราคูณ2ได้ดีแล้วเพื่อประหยัดเวลา save เวลาให้มันเร็วขึ้นนะครับ War of Genesis ใช้ได้นะครับใช้ได้นะฮะ Turn Based ผสม Simulation นะฮะแล้วเราก็มีโหมด auto ด้วยเราจะได้ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ อย่างน้อยเราไม่ต้องลุ้นคอยแตะหน้าจอตลอด นิ้วเป็นพลวันเลยไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะ เราแค่วางแผน จัดทีม พัฒนาตัวละคร เสร็จแล้วเวลาฉากเข้าฉากต่อสู้เนี่ยเราเปิดโหมดบอท auto เลยนี่ แต่ว่ามันตอนนี้ถ้าขึ้นบทสนทนานี่เราต้องแตะไอโอลิน ดูรันอะไรยังจำชื่อตัวละครได้ไม่หมดคุณผู้หญิงชื่อไอโอลินเนี่ยเธอคนหน้าเนี่ยแหมยืนเท่เชียวนะ น่ารักเชียวไอโอลิน แล้วก็ ไอ NPC นั่นชื่อดูรันนะครับ NPC ที่มาช่วยเรายังไม่มาเป็นพวกเรา แล้วก็คนหนึ่งลาซิส ลาซิสได้รับของอะไร โอ้โหได้มา6รายการเลย รับทั้งหมดเอาแล้ว ผ่านด่านรับรางวัลอีกชั้นหนึ่งสวมใส่อุปกรณ์ให้อะไรเนี่ย สวมใส่อุปกรณ์ให้ลาซิสไกด์มาเราแตะไปตามที่ไกด์นะครับ ไม่มีไกด์เราไม่แตะเดี๋ยวขี้เกียจจะต้องถอยหลังถอดไปถอดมา ไกด์อีกทีเราก็แตะ ไม่ไกด์เราก็ไม่แตะกลับไปห้องพัก ไกด์มาเราแตะไกด์เราแตะ กลับห้องพัก ไกด์เราแตะ นี่นะครับให้เกมเขาไกด์มาเป็นแวบๆแล้วแตะโอเคครบและกลับห้องพัก เสร็จเรียบร้อยสวมใส่อุปกรณ์เสร็จ ออกล่าสัตว์เลเวล5มีรางวัลอะไรไหม กำลังดำเนินการ เลื่อนระดับพลเอกอ๋อ ออกเอาละครับออกแล้ว ออกแล้วนี่ไงเหมือนเลย เหมือนเลยเหมือนเกมของบริษัทเลย นะของบริษัทอะไรนะเกมชื่ออะไรนะ ที่ทำเป็นหนังด้วย มนุษย์สู้กับออร์คอ่ะ ลืมชื่อไปแล้วนะเล่นชนะไปในภาคเกมคอมนะเล่นชนะไปทั้งสองภาคเลยทั้งภาคหนึ่งภาคสองแต่ดันลืม เฮ้ยตัวละคร เอาตามใจฉันเข้าไป เอาลาซิสเข้าไปอ๋อมันไปได้6ตัวละครเลยนี่ แล้วก็เอา อะไรเนี่ยโลคาโน แล้วก็เอาตัวละครผู้หญิงเนี่ยเมื่อกี้ชื่อลืมแล้วชื่ออะไรเอ่ยเมื่อกี้เนี่ย ไปได้4ตัวละครเลยนะครับลุย ไอโอลีน ตัวละครชื่อไอโอลีน ผู้หญิงนะครับ ไอโอลีนโลคาโนลาซิสแล้วก็ตามใจฉัน4คนนะครับ4คนเข้าไปลุยเลย ลุยกับออก นี่ออกไปตัวเล็กจัง ใน Lord of the Ring ก็มีนะครับออก นะ เนี่ยในภาพยนตร์เรื่อง Lord of the Ring ของเราก็ชอบมากเลย Lord of the Ring เนี่ยก็มีออกด้วยก็สู้กับออก นี่ไอตัวใหญ่นี่ไงออกใส่หมวกกันน็อกด้วย หรือถ้าเหมือนคล้ายๆหมวกอเมริกันฟุตบอลเลยออกตัวนี้ โอ้ เอ้ยอัศวินกระดูก ใส่หมวกมันไม่ได้ใส่หมวกนะมันอ๋อไม่ได้ใส่หมวกอ่ะแต่หัวมันทาสีอ่ะ เฮ้ยหัวมันเป็นสีฟ้าหรือว่ามันโกนหัวผมมันออกตรงนั้น นะดูไกลๆยังกับใส่หมวกกันน็อกอเมริกันฟุตบอลเลย เนี่ยด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับด้านซ้ายเนี่ยตัวละครเราก็จะเลื่อนไปด้วยใครโจมตีแล้วมันก็จะเลื่อนไปตรงนี้นะครับ เฮ้ยอะไรวะเราไม่ได้แตะตรงนั้นนี่ฮะแม้ด้านซ้ายของจอนะฮะตัวละครก็จะเลื่อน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  ตัวไหนที่ต่อสู้แล้วก็จะเลื่อนไป เนี่ยคิวต่อไปเป็นคิวของใคร นะฮะ ลูกศรสีเขียวจะเป็นคิวเราลูกศรสีแดงเป็นคิวของ ข้าศึกนะฝ่ายตรงข้ามนะครับ เห็นไหม เนี่ย ที่ตัวละครเลื่อนด้านซ้ายเนี่ยเป็น turnbase ชัดๆนะฮะ ชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วโลคาโน่ นะโลคาโน่ ผมสีแดง เนี่ยโลคาโน่รับรางวัล โหหนวดงามเหลือเกินเลย เป็นกษัตริย์หรืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นกษัตริย์ของเมืองนี้หรือเปล่าหรือเป็นอัศวินผู้เฒ่า โอ้หนวดงามอ๋อออกมันทาสีตรงกลางหัว ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก เลื่อนระดับไปอีกหนึ่งแล้วลาซิสเป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ ออกล่าต่อไปใช่ป่ะเนี่ยภารกิจหลักรับรางวัล ป้าหมดไหมหมดแล้วนะ กลับไปเลื่อนระดับหุ่นรบมาชิอะไรเนี่ย มาชิน่าโลคาโน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโลคาโนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ ไม่มีอะไรนี่ ไม่มีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะ ทำอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลย ให้ทำอะไรเอ่ยเลื่อนระดับ เป็นเลเวล5นี่เป็นเลเวล4ก็ทำให้เลื่อนเป็นล่ะ ระดับฮีโร่ใช้ ปั๊บอ๋อเลื่อนแล้วนะครับต้องใช้ไอ้นั่นไอ้อะไรลูกอะไรสีส้มๆมาฮะเนี่ยมีอยู่74ลูกก็ใช้ไป3ลูก นะฮะก็ใช้ไป3ชิ้นนะก็เลื่อนระดับ โลคาโน เสร็จได้รับรางวัล ต่อไป ฝ่าวงล้อม ฝ่าวงล้อมไปไหนอ่ะ ฝ่าวงล้อมอ๋อล่าถอย ฝ่าวงล้อมของออกก่อนเนี่ย บทที่1ตอนที่5ล่าถอยใครล่าถอยเราล่าถอยหรือว่าฝ่ายตรงข้ามเบิร์นสเตน ป่าคิวติส โอ้มีอัศวินหญิงมาอีกด้านซ้ายสุดน่ะ ด้านขวาสุดนี่เป็นอัศวินชาย ขุนขวาน นะฮะ เบิร์นสเตนลองดูซิว่าคืออะไรคาชูท่ารอด้วยคาชูท่า ผมยังเอาไปดำน้ำมาเลย เนี่ยนี่เบิร์นสเตนอ๋อไว้เคราไว้เคราไว้เคราเบิร์นสเตนคาชูท่านี่หนุ่มหล่อพหนุ่มน้อย เบิร์นสเตนนี่ เป็นนายทหารอายุวัย กำลังบึกถึก มีเครา4คนโดยทั้งมีเอ้ย ลาซิสมีลาซิสมาด้วยเหรอ อ๋อนี่คือฝ่ายเราลาซิสกับอะไรเนี่ยโออะไรเนี่ยลืมชื่อไปแล้ว มาคุยกันดูรัน ผู้กล้าทั้ง7แห่งจักรวรรดิ ดังนั้นเจ้าเลยบอกว่าเจ้าเบิร์นสเตนนี่เป็นตัวปัญหาหรือ ผู้กล้าทั้ง7แห่งจักรวรรดิหรือ คำถามบนแล้วก็เอาคำตอบบนแล้วกันนะครับ มันจะมีให้ตอบคำถามบนกับล่างให้เราเลือกเราเลือกบนนะ อันนี้โลคาโน คาชูธา นะเราโลคาโนนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ เธอคนนี้คือไอโอลิน จำชื่อไม่แม่นเลยไอโอลินนะ เนี่ยน่ารักเทียตาสีฟ้าไอโอลิน เกมน่าเล่นใช้ได้เลยนะครับกราฟิกอลังการทั้งกราฟิกที่เป็นฉากหลังแล้วก็กราฟิกตัวละคร นะฮะถึงแม้ว่ากราฟิกเนี่ยความละเอียดแล้วจะเป็นรอง Lineage 2 Revolution แต่ก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับไม่น่าเกลียดเลยเป็น 3D ประเภท clay ดินเหนียวนะฮะเป็นเหมือนตัวละครดินเหนียวก็โอเคอยู่อะนะเนี่ย ก็ใช้ได้เลยนะโจมตี คัมภีร์เลื่อนระดับ ผู้กล้า5รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย มันจะโหลดเป็น routine ไปนะครับพอเข้าไปแต่ละด่านก็จะโหลดข้อมูลชุดหนึ่งพอเสร็จแล้วข้อมูลก็ลบทิ้งไปเข้าด่านใหม่ก็โหลดข้อมูลชุดหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะไม่เปลืองเมมของมือถือฮะ แต่จะเสียเวลาเรานิดหนึ่งในช่วงการโหลด routine ของมันแต่ละด่านแต่ละด่าน เอ้าเฮ้ย auto สิ เรา3เหรอ ฝ่ายตรงข้าม4โอ้เท่อะ ถ้าโจมตีเท่เลย ไอโอลินก็ไม่เบา ถ้าโจมตีไม่เบาเฮ้ย โอ้ ไอ้ที่ใช้อะไรเนี่ย เมื่อกี้ได้ใช้เหมือนใช้ค้อนอะไรเมื่อกี้นี้ เราจะปราบมันได้ไหม เฮ้ยนี่ตัวละครเรานี่หว่า เฮ้ยตัวละครเราใช้ ค้อนลูกตุ้มมันเบิ่มเลย อะไรชื่ออะไรเนี่ย ดูเน่หรืออะไร ที่เป็น NPC จำชื่อไม่ได้แล้ว เฮ้ยแย่แล้วอ้อ ตามใจฉันล้มไปแล้วไอโอลิน ฟิว เราหนีรอดแล้วสินะต้องอัดนี่ดูรันโอ้โหใช้ ค้อนด้ามยาว ดูรันไอโอลินคุยกัน ในสุดก็ผ่านไปแล้วเล่นเอา ใครจุกอะหมอบกระแตไปอะ โลคาโน่ป่ะเนี่ย หมอบกระแตไปเมื่อกี้เนี่ย นี่นะครับผ่านแล้วนะครับ ล่าถอยสู้ศึกตกลง ใช้เลยหินอัญเชิญ ปรับอัญเชิญผู้กล้าเอ๊ะอย่างนี้หมายความว่าไง วัตถุดิบที่ใช้ในการอัญเชิญผู้กล้าซื้อได้ที่ร้านแพ็กเกจ ไกด์ที่หินอัญเชิญเราก็แตะหินอัญเชิญทำไงต่อ เวลามีค่ายิ่งกว่าทองคำก้าวหน้าให้เร็วกว่าคนอื่นๆ อ๋อจะเร็วไปได้ไงเราเวลามันจำกัดเนาะ เรายังไม่เชิญกับหินอัญเชิญนี่ไม่ใช่ไปซื้อเหมือนลักษณะเข้ากาชาปั๊มตัวละครอย่างนั้นหรือเปล่า ต้องการทรัพยากรหรือไม่ถ้าใช่มาที่นี่เลย อันนี้คืออะไร อันนี้เข้าไปในคลังเก็บของเรานะครับโอเค คลังเก็บของเรารู้แล้วเข้าไปในคลังเก็บของจะมีของอยู่เยอะแยะต่อไปดูว่าผ่านด่านล่าถอยสู้ศึกชนะแล้วอัญเชิญผู้กล้าระดับทั่วไปน่าจะเป็นกาชาแน่เลยอัญเชิญผู้กล้านี่ไง นี่นะครับไกด์อยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับแตะเลย ไหน อัญเชิญผู้กล้าแตะปั๊บ
Should we recruit more heroes?
แคมมี่ว่าไงอัญเชิญทั่วไปอันนี้ก็คือกาชานั่นแหละ เรียกได้หลายแบบนะครับเรียกได้หลายแบบ อันนี้คืออะไรเป็นตาตารางหมากรุกอ้าวเล่นหมากรุกกันไง ตั๋วอัญเชิญเพชร ใช้ตั๋วอัญเชิญหรือเพชรเพื่ออัญเชิญผู้กล้าต้องการอัญเชิญหรือไม่ ลองดูนะครับถ้าใช้เพชรต้องใช้ถึง 1,000 ชิ้นเรามีตั๋วอัญเชิญ1ใบ อัญเชิญมาเลยปักไอ้โดคัสไดคัสเจ้าชายแห่งดากัน ตามข้าไปกวาดล้างศัตรูกันโอ้โห อัศวินแสนตลกนี่ ไดคัสอ่ะเอาก็เอา4ดาวด้วยนะเนี่ยปลดล็อกผู้กล้ายืนยันก็เหมือนเข้าไปเปิดกาชานะครับ เหมือนเข้าไปเปิดกาชาเลย เราก็ไล่ ไดคัสมา1ตัวละครยืนยันรับฮีโร่ อีกมีอะไรไหมได้รับผู้กล้ามา1ใน49เอามา1เนี่ยมีอัญเชิญแบบพิเศษด้วยนะครับ อัญเชิญผู้กล้าแบบพิเศษ4ดาวต้องใช้15เพชร ไม่ใช่เพชรธรรมดาครับ เฮ้ยเรามี100ชิ้นเนี่ยลองดูไหมอ่ะเนี่ย อัญเชิญผู้กล้าเนี่ยระดับ4ดาวเนี่ย ใช้15เพชรน่ะแต่เพชรเนี่ยเรามี100เพชรเนี่ยอุ้ย เนี่ยเพชรเรามี100เพชรเนี่ยเห็นไหมล่ะลองดูนะลองดูนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับลองดูแตะเลยปั๊บเข้าไป ฮีโร่ของวันนี้2คูณละวันเส้น เลือกบล็อกบนกระดานอัญเชิญเลือกอันกลางเลยปั๊บเข้าไป อัญเชิญ ความลับของ อะไรเนี่ยทัด รับไอเทม อะไรต่ออัญเชิญผู้กล้า รับทันที เฮ้ยได้ความลับอะไรไปดูซิ อัญเชิญพิเศษ5ดาวเมื่อกี้ได้4ดาว5ดาวได้ใช้25เนี่ยใช้25นะครับ ใช้25นี่ไงอัญเชิญผู้กล้าระดับ5ดาวนะใช้25 25ก้อนหินอะไรตรงเนี้ย เรามีเหลืออีก85ลองนะครับลองนะครับเพื่อนผู้ชมจะได้ ลุ้นไปด้วยว่ามันคืออะไร เลือกบล็อกในกระดานเราเลือกริมนี่เลยนี่ อัญเชิญ25ก้อน ได้ความลับของโจเอสธาตุน้ำนะครับ รับไอเทมเลย5ดาวรับทันที นี่ พอแล้วหมดแล้วนะครับเมื่อกี้นี่มันจะมีเป็นไอ้จุดแดงๆอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยฮะ ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วแสดงว่า ไม่ได้ไกด์เราแล้วเราลองดูซิว่าเดี๋ยวเราได้ผู้กล้าอะไรบ้าง เข้าไปเลยรับรางวัลก่อนเลยรางวัลอัญเชิญผู้กล้าแล้วรางวัลเสร็จปั๊บถอยหลังกลับ ปลดล็อกโรงตีเหล็กอันเนาะ มีโรงตีเหล็กในนี้ด้วย ปลดล็อกโรงตีเหล็กเฮ้ยยังกะเกไม่นั่นเลย โอฮิตก็มีโรงตีเหล็กไลเอทูก็มีโรงตีเหล็ก
My friend!
เพื่อไปอัปเกรดไอเทมนั่นเอง
Wow, that's Princess Eolin. What?
ลาซิสกับแดมมี่คุยอะไรกันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปดู ตัวละครเราที่ได้มาใหม่มีตัวอะไรบ้างอ่ะ ลองแตะเข้าไปที่ตัวละครอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ไปดูรายละเอียดของตามใจฉันเลเวล6เราอยากจะดูตัวละครทั่วๆไปอ่ะไปอยู่ไหนเอ่ย ดูตรงไหนเอ่ยดูตรงไหนเอ่ย อันนี้ไม่ใช่ ดูตรงไหนเอ่ย อ่ะไปนี้ก่อน ภารกิจประจำวัน แหมขอดูตัวละครหน่อยที่ สร้างอะไรเนี่ย สร้างอุปกรณ์ของผู้กล้าเอายังไม่สร้างยังไม่สร้างเดี๋ยวก่อนอ๋อเปิดโรงตีเหล็กให้สร้างแล้วอย่าเพิ่งสร้างสิ เดี๋ยว รับรางวัล VIP มันใช่ VIP เหรอเราไม่ได้เป็น VIP เนี่ย รับรางวัลอะไรอ่ะ รับแต้ม VIP เพิ่ม สกุลเงิน ออกจากร้านก่อน VIP เราไม่ได้สมัคร VIP ซะหน่อย ห้องควบคุมการผจญภัย การผจญภัยเสร็จปั๊บเราลองเข้าด่านเก่าสินี่ไง เข้าด่านเก่าเสร็จปั๊บเรามาดูว่าตัวละครเราได้อะไรมาใหม่ อ้าวไหนว่าเราได้5ดาวมาไม่เห็นมีเลย ไหนว่า มีเลเวล5ได้ตัวละครใหม่มา2ตัวละครเนี่ยแล้วมีตัวละครแค่5ตัวละคร แล้วที่25หิน25ก้อนหายไปไหนอ่ะ อาชูล่าหรือเปล่าเอ่ยเนี่ย ทักษะผู้นำ อาชูล่า5ดาวเปล่า ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นอาชูล่านี่แบบธาตุน้ำลงเก็บเรือบิน เลือกอาชูล่า ลองเข้าไปโจมตีที่ด่านที่เราชนะแล้วนะครับ อาชูล่านี่จะไปช่วยเราไหมอ่ะ แป๊บหนึ่ง 90% และ100แล้ว การโจมตีระลอกแรกนะครับ อาชูล่าอ๋ออาชูล่าอยู่ที่มุมขวาล่างเลยนะครับ มุมขวาล่างมีรูปอาชูล่ามาด้วย ด่านที่เราชนะมาแล้วเราสามารถไปเล่นซ้ำได้นะครับเพื่อไปปั๊ม item นะครับ ไปปั๊ม item เอามาไว้สำหรับพัฒนาตัวละคร เราไม่ต้องเดินหน้าตลอด 100% นะเราอาจจะ ยอมเสียเวลานิดหนึ่งปั๊มอยู่กับด่านเก่าๆที่เราผ่านมาแล้ว
Blade of vengeance!
เพราะว่าด่านที่เราผ่านมาแล้วยังไงก็เราก็ชนะแน่ๆอยู่แล้ว เราก็ปั๊มรางวัลอย่างเดียวเลย เดี๋ยวดูที่อาชูล่าจะมาช่วยเราไหมอ่ะ โอ้ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมี นักรบโครงกระดูก คนธนูโครงกระดูกหนึ่งอ้าวมังกรมินิดาโก้ไปแล้วหนึ่งนะฮะเหลืออีกหนึ่งรวมกับเจ้าออก อ๋อเหลือเจ้าออกกับมังกรแล้วนะครับ นักรบโครงกระดูกไปแล้วนะครับ อ๋อ เนี่ยไออาชูล่ายังไม่ทันได้ออกมาช่วยเหลือเลยเราก็ชนะซะแล้วไม่เป็นไรเอาไว้ดูข่าวต่อไปนะครับได้รับรางวัลมาแล้วเพียบเลยรับรางวัลไปก่อนนะครับก็สำหรับคลิปที่2 EP 2สำหรับWar of Genesis ก็คงต้อง เอาแนะนำท่านผู้ชมเพื่อนๆคุณหนูคุณน้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับแล้วก็เข้าไปชมคลิปเกมของเราใน playlist ที่ชื่อเล่นเกมเพื่อชาตินะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวนะครับคิดอะไรขอให้สมปรารถนาทุกๆท่านเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ